อ้าว จัดไปเซียน เซียนกรีดยาง <laughs> หลังจากที่เฮ็ดฮอร์โมนให้ น้ำเมือกออกหลายอยู่บ่
หลายอยู่ครับ
เออ หลาย อ๋อ
หลายแห่งหลาย
ฮะ
วันพุธครับ มื้อวาน
มื้อวานแห่งหลายแม่นบ่
ครับ
มื้อก่อนเด้
หลายอยู่ครับ
แสดงว่ามื้อนี้มื้อที่ 3 เนาะ ยังหลายมื้อที่ 3 อยู่เนาะ มื้อนี้เนาะ เพิ่นแสดงอาการแบบใด ฮ้องอยู่บ่
ฮ้องขึ้นมา ฮ้องอยู่ครับ ฮ้องขึ้นมา
ฮ้อง แต่ก่อนประวัติแต่ก่อนเพิ่นฮ้องบ่
บ่ฮ้องนี่หรอกครับ
ตอนนี้ ตอนเพิ่นขึ้นเป็นสัดบ่ฮ้องเนาะ แต่ก่อนเนาะ พฤติกรรมเปลี่ยนบ่คือเก่า <coughs> ว่ามันผลของฮอร์โมนเด้ ครับ ครับ หลังจากที่ได้สอดฮอร์โมนให้อาทิตย์ที่แล้วครับ กะมานี่กะแสดงอาการเป็นสัด ลักษณะคือมีน้ำเมือกใส อวัยวะเพศบวม มีฮ้องขึ้นมาพิเศษ โอ้ ตะปูเด้อนี่ นี่ ระวังนะ ระวัง แต่หลักๆ ครับ แสดงการเป็นสัดนี่ต้องมีน้ำเมือกใสๆ ครับ กับอวัยวะเพศบวม อย่างอื่นเป็นองค์ประกอบรองครับ แต่องค์ประกอบหลักๆ นี่ จะต้องมีน้ำเมือกใสครับ บ่ว่าจะขึ้นโดยธรรมชาติ หรือโดยจากการกระตุ้นของฮอร์โมนนะครับ จะต้องมีน้ำเมือกใสครับ ฉะนั้นเกษตรกรเราจะต้อง <coughs> สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ สัตว์แต่ละตัวจะแสดงพฤติกรรมออกมาแตกต่างกันครับ บ่คือกัน เจ้าจะสอดเข้ามานี่บ่
ครับ
สอดบ่ได้ พอแล้ว
พอแล้ว
แม่น ฮะ จับหางดูบัดนี้ ตอนนี้เป็นมื้อที่ 3 แล้วครับ เพิ่นมีน้ำเมือกใส มีน้ำเมือกใสเป็นมื้อที่ 3 แล้ว เฮาก็ทำการถอดแท่งซิลิโคน ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนออก ชัดเจนอยู่
ครับ
ตีง
หลายๆ จริง
ตีง เรียบร้อย ออกมาแล้ว น้ำเมือกใสออกคักเลยแม่นบ่
ครับ
ตอนเพิ่นนอนไหลออกอยู่บ่
ไหลครับ ตอนไหนสินอน ตอนลุกขึ้นสิเอาลงกินน้ำ
กองเอเล่อยู่
ครับ
ใสคือไข่นี่เนาะ
ครับ ว่าสิเอาตอนสิเอาลงกินน้ำ วางชีวิต
แต่มื้อก่อนนั่นก็ใสอยู่บ่ มื้อก่อนนึกออกจากเหลืองๆ เหนียวๆ เหลืองๆ
ครับ
เพราะมันเป็น มันจะแสดงอาการมื้อแรกเนี่ยจะมีแบบเหนียวๆ น้ำเมือกจะออกเหนียวๆ แล้วก็เหลืองๆ แน่
ครับ ครับ แม่น
แต่มื้อที่สองนี่ก็ยังอยากเหนียวเหลืองๆ อยู่ แต่มื้อนี้จะใส
ครับ
ครับ มื้อที่สามแล้ว เอา โอเค ก็ถอดแล้วก็จะทำการผสมเลยก็ได้ครับ ว่าเพิ่นมีอาการตั้งแต่สองมื้อแรกแล้ว เป็นมื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้วครับ แต่ก็ยังมีอาการอยู่ครับ
ไปหาหมอแล้วเพิ่น ลูกเพิ่น
ตากแดดเบิดมื้อบ่มื้อนี้นะ
บ่แล้ว คันกินน้ำของเราห้องมัน
เออ
กินน้ำ เด้บ่นี่ นอนห้องประจำที่พวกนี้
ฮะ ฮะ
แหม ส้ม
อาวุธสุดยอด <coughs> เพิ่นเป็นแบบต่างๆ อยู่บ่มื้อนี้ มื้อวานกับมื้อนี้
ครับ
พฤติกรรมเปลี่ยน
ครับ
โอเคเด้อครับ นี่แหละให้สังเกตเด้อครับเด้อ พี่น้องเกษตรกรเฮา โอเค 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 เดี๋ยวทำการผสมเทียมให้ หลังจากที่กระตุ้นการเป็นสัดให้ครับ นี่ก็ผสมเทียมได้มื้อที่สามแล้ว โอเค